ส่วนของประคำมหามงคลอธิษฐานจิตโดย ในการประกอบพิธีเททอง
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
จิต โดยหลวงตาวรงพจน์ วิริยธโร ครับ เชิญครับ ล้อมรอบวังพญานาคราชแห่งนี้นะครับ มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ปัญโญที่จะมี วาระที่ 5 นะครับ คุณป้าวันดี ใจนิ่ม ถวายจำนวน 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาที่แห่งนี้มืดครึ้มพญานาคราช ท่านพระครูได้อัศจรรย์ยิ่งในบุญใหญ่ในวันนี้ และประธานนะครับ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ อธิษฐานจิตโดยหลวงตาม้า วิริยธโร ในหนึ่งองค์ ฉะนั้นอยากจะเห็นรูปลักษณ์เป็นอย่างไร ก็ให้มารับ ทุกท่าน ผู้ที่ได้เกิดมา เดินทางมาแวะเวียน เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ แต่ความดำริของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ สายบุญกระแสแห่งทาราชเจ้าทั้งหลาย องค์นาคนาคี องค์นาคินี เจ้าทั้งหลายทุกตระกูลโรงปีในการเสวยวิมุตติธรรม ดังปรากฏเป็นภาพองค์พระนาคที่ปกป้องคุ้มครองรักษา พระพุทธศาสนา